อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ เอ็กซ์ ดี Red Q Gamer ที วี นะครับ อ่าวันนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมนะครับ วันนี้จะมา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันถ่ายอยู่หรือเปล่าอ่าถ่ายอยู่ โอเค วันนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมนะ จะ มาสอนโหลดโปรแกรม Mine-imator นะ เป็นโปรแกรมทำ แอนิเมชัน ของ Minecraft นะ โอเค ครั้งแรกนะ ตอนแรกก็เปิด Google มาก่อน นะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Mine-imator นะฮะ ยังไงก็ได้เว้นก็ได้ครับ เนี่ย Mine-imator แล้วก็ Enter ครับ อ่า แล้วก็มาที่อันแรกนะ Mine-imator Stop by David นะครับ โอเค ถ้าใครขี้เกียจมาเข้าอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ เว็บนี้นะ ไว้ใต้ description ให้เลยนะครับ อ๋อรอสักครู่นะครับ เน็ต เน็ตช้า โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้เข้ามาสู่หน้านี้นะ ก็จะเป็นหน้า นำเสนอก่อนนะครับ แล้วก็นี่คือหน้าตาข้างในตัวโปรแกรมนะ คือเราต้อง เราสามารถทำเป็นแอนิเมชันแล้วก็ต้องมีไทม์ไลน์ไปได้นะ สวยใช่ไหม โอเค ต่อไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะ แล้วก็ดูว่าอุปกรณ์ของเรามันรองรับไหมนะ โอเค สำหรับ Windows เจ็ด แปด แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ Windows สิบ ได้นะครับ ใช้สร้างแอนิเมชัน ใช้บล็อกใช้ไอเทมใน Minecraft ได้ ใช้เอฟเฟกต์พิเศษได้นะ แล้วก็ปรับมุมกล้อง แล้วก็แชร์วิดีโอที่ทำเสร็จแล้ว ใน YouTube ได้นะ อ่า โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ จริงๆ ช่วงที่ผมทำอยู่นะ ผมทำในโน้ตบุ๊กนะ เพราะว่า มันไม่แหลก โอเค แล้วก็ต่อไปเราก็มาลองดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะ System Requirement นะ ก็คือ ความต้องการของระบบนั่นเองนะครับ ก็ดูนะ โอ เอส Windows ผมใช้ Windows เจ็ด นะ อันนี้ Minimum นะ ขั้นธรรมดา อันนี้ขั้นแนะนำนะ โอเค แรมแนะนำก็ แรมขั้นธรรมดาก็สี่จิกนะ พื้นที่ว่าง ยี่สิบ เมก ครับ อ่า แล้วกดโหลดตรงนี้ได้เลยนะ เพราะมันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด โอเค รอสักครู่ครับ อ่า มันก็จะมาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า คือต้องขออภัยด้วยนะครับ คือเน็ต เน็ตมันก็อย่างเงี้ย คอมมันก็ ไปตามกันนะ เสื่อมกันไปตามกาลเวลานะ โอเค ถ้าใครอยากให้ทำคลิปสอน โหลดอะไรสอน สร้างนู่นสร้างนี่นะ ก็บอกได้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยครับ เฮ้ย คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปอ่าน โอเค ตอนนี้เมื่อ การดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้ว เราก็เปิดนะครับ หารัน ก็ลืมบอกครับ คอมผมก็ตอนนี้เป็น Windows เจ็ด นะ การ์ดจอไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะ แล้วก็ next ไปครับ อ่า แล้วก็แล้วแต่นะจะอ่านไว้นะ ข้อเสนอ อ่า แล้วก็ยอมรับ next ครับ เลือกพื้นที่นะ แล้วแต่ใครนะ จะเอาไว้ที่ไหนนะ ผม ผมไม่เปลี่ยนนะ อ่า โอเคครับ next ไปเลย อันนี้เขาก็ถามว่าเราจะ ทำไอคอนไว้ที่หน้าจอนี้ไหมครับ เราจะทำไอคอนไว้ที่หน้าจอหลักแล้วไหม โอเค ครับ อ่า ก็ผมจะให้มันสร้างไว้นะ แล้วก็ next แล้วก็ install ไปครับ แล้วก็รอครับ รอมันทำการติดตั้งข้อมูลสักครู่นะครับ อ่า ก็โหลดนู่นโหลดนี่ไปนะ เสร็จแล้วครับ อ่า ถ้าเกิดเราอยากให้โปรแกรมตัวโปรแกรมเปิดเลย เราก็ ไม่ต้องไปติ๊กตรงนี้ออกนะ แต่ถ้าเรา ยังไม่เปิดตัวโปรแกรมก็ติ๊กออกนะ โอเค อ่า แล้วก็กด finish เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการโหลดโปรแกรมครับ อ่า หน้าตาโปรแกรมก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ เปิดครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่า ผมเพิ่งติดตั้งใหม่โปรแกรมก็โหลดช้าไป อย่างเงี้ยแหละครับ เออ แล้วก็จะเข้าสู่ตัวโปรแกรมทันทีนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะครับ อ่า แล้วก็สามารถ new project อ่า แล้วก็ตัดตั้งชื่อโปรเจกต์ได้นะ อ่า ปึ๊บ อืม ใส่นู่นใส่นี่ไปนะ ใส่คำอธิบาย อ่า แล้วก็โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ กดสร้าง create นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว map นะฮะ เราก็จะทำการ คลิกขวานะค้างมันก็จะทำการ นี่ สามารถ ปรับมุมกล้องในการทำงานนะ ก็ถ้าใครอยากให้ สอนใช้โปรแกรมนี้ก็บอกได้นะครับ ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะมาทำให้ครับ เออผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกครับ แต่รู้พอเบื้องต้นนะ พอทำแอนิเมชันได้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะอ่า สวัสดีกับสตีฟคุง นะครับ บาย